ไปซื้อที่ไหนของกิน
ก็สั่งมา
ออเดอร์มา
กินแล้วมันจะกินแล้ว
ตาปกติคุณตาไม่ได้มานะคะ วันนี้เราเห็นคุณตามาค่ะ
ครับผม
ตาไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ปกติ ปกติคุณตาไม่ได้มาง่ายๆค่ะคุณตาต้องเฝ้าบ้านเฝ้าหลาน
ตาตาก็มาอยู่แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นไม่ให้เข้าไปในห้องตาก็เลยออกมา
อ๋อ
อ่า
ปกติถ้าลุงกับป้าไปไหนตามาตาจะอยู่บ้านตาจะเป็นรปภเฝ้าบ้านแต่วันนี้ตามาด้วย
ตาขึ้นไล่สดยัง บ่ไล่บ่ตาบ่ไล่สด อุ้ย เสียงอีหยัง สวดสวดบัดนึง
แก้วแก้ว
แก้วแตก
อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจรับชม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะวันนี้เราต้องการกำลังใจนะ
กินน้ำก่อน
นะฮะถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเนาะนะฮะถ้านะดูจากรูปการแล้วนะครับ
เอฟ ซีของมานา
นะผลการตัดสินนะฮะก็น่าจะชนะอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ไหม
ชนะอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ
โออนุวัฒน์เออเอฟ
วันนี้คือวันคำมาอ่านมาแถลงฟังแถลงกับคำตัดสินเนาะนะครับคดีไม้แม่โสระพีนะฮะ
ซี อนุวัฒน์ มาแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
ก็มารถลุงเขา
ทุกท่านที่อุตส่าห์เสียสละเวลานะคะ แล้วก็เสียสละค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็กำลังใจส่งมาให้ลุงเนาะคุณแอดมนัสสวัสดีค่ะคุณแอดมนัสนะคะสวัสดีนะคะคุณเพชรดาวนะคะคุณเพชรดาวสวัสดีค่ะคุณเพชรดาวทักทายทักทายทักทายคุณเพชรดาวนะคะคุณเพชรดาวขอบคุณมาก
ตอนนี้ตาโดนกล้องลุม
เดี๋ยวแอนกินคนเดียวเลย
แอนทานเจ
เอาอาหารเจเอออาหารเจ
เอารถมานะครับระวังนะครับ เอารถเลี้ยวแล้วครับ เอารถมาระวังเลยครับโอ้
นี่เราก็ขึ้นทางนี้
ไม่ไม่ห่วงใครห่วงยายสมอนครับ กลัวหลบไม่ทัน สวัสดีครับตา
ครับครับ
ครับ
ใช่แล้ว
เพราะ
ก็ มานาก็เข้ามาอีกนะ
ผมไม่ได้เป็นมานาครับ
ลืมมันอนุวัฒน์
ทำไมผมจะหนุ่ม
จำไม่ได้โอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้จำมัน
สับสน
เออสับสนเนาะ
ตา
ตอนนี้คุณตาสับสนระหว่างพ่ออนุวัฒน์กับลุงมานา
ตา ตา ผมจะหนุ่มเท่ามานาเลยเหรอครับ อยู่เหรอ ตานี่ตามีตังค์ใช้ไหมครับ
รถมาเด้อเฟื่องรถมาเด้อ
มีตังค์ใช้ไหมครับ
มีตังค์ใช้ไหมครับ
มีตังค์ใช้ไหม ตาพูดรู้สึกมันเข้าหูเหลือเกิน
เอาก็จริงๆเนาะ เป็นน้องตาตั้งหลายปีทำไมไม่หนุ่มอ่ะ
โอ้ผมไม่ได้เทียบกับตาผมเทียบกับมานา
โอ้มานะ
มานาเขาอายุสี่สิบห้าใช่ไหม
เหรอ
ผมอายุห้าสิบแปด
ตาอายุเท่าไหร่ทีนี้
ห่างกันเยอะตาอายุหกสิบหกหกสิบแปด
หกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้าแล้ว แล้วทำไมยังหนุ่มขนาดนี้ครับ
เอฟ ซี มีตังค์ใช้ไหม
ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้เริ่มจะถามกันแล้วนะคะ ว่ามีตังค์ใช้กันหรือเปล่า
มีตังค์ใช้ไหม
ไม่
แล้วเฟื่องมีตังค์ใช้ไหม
คือ
ส่งดอกไม้ส่งกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะนะจากคุณกรองแก้วนะฮะ
มีเลย
สวยแล้วนี่
คุณวันเพ็ญนะฮะคุณพันนิพานะสวัสดีนะครับ
ผมไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้เลย
นะ
นะพี่จำรานะคุณมาลิอยู่สเปนอานนท์นะคุณวรรณานะฮะขอบคุณครับผมคุณดุษฎี
เออ เอาลบ ขายอ่ะ ไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลย
นะฮะสวัสดีนะผม นะคุณอุปมาสวัสดีครับคุณสองนะคุณสองบุญลือสวัสดีครับผมคุณปิ่นนะฮะขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรแซวกันเด้อแซวกันเด้อ
ครับ
เออแซวกันเด้อ
นะขอบคุณคุณการจนานะฮะ
ใครเป็นแฟน
ป้าต่อยป้าต่อย
คุณนัทรดานะครับผม
กันเราอย่าไปโกรธกันเด้อ
ป้าต่อยพกตังค์มาเยอะไหม
แซวกันเด้อ
คุณเอิญราชบุรีนะคุณสมนึกนะฮะคุณ
เอ้า ได้แล้วนี่
เออสวยป้าต่อย
ชุมทองนะฮะขอบคุณ
เอาพ่อ
สวยมาก
ครับ
ชนแก้วมา
คุณแก้วนะฮะขอบคุณนะ
ให้หนูไปจ่ายค่าเทอมเถอะ
ขอทองนะ
ครับผมคุณจี เอส ดี นะฮะสวัสดีค่รับ
นี
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนู
นะคุณตั้นนะฮะขอบคุณนะครับผมนะพี่บัวทองสวัสดีครับผมคุณยุทธพงศ์สระบุรีนะฮะ
เสื้อกับบ้านสวยนะ
คุณสมใจนะฮะขอบคุณนะครับผม
คุ้มกันไม่ดีใจใช่ไหมคะลุง
นะคุณมาเรียมนะฮะขอบคุณนะครับ
ใจ
ไปจ้า
พี่บุญโฮมนะฮะมาแล้วมาแล้วนะฮะ
อนุวัฒน์ อนุวัฒน์หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมศูนย์หนึ่ง
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านนะคุณนิต
เฉยๆครับ
ศูนย์หนึ่ง
ยาช็อปนะครับผมนะฮะ
ครับ
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
นะอยู่กับแอดมินนะฮะพี่
ครับตอนเมื่อก่อนมันเป็นช่อง
มันมี
เสืออาจ
อนุวัต
อนุวัฒน์ทอไทยสูงอนุวัฒน์หนึ่งศูนย์หนึ่งอนุวัฒน์
จะอ่านข้อความไม่ไม่หมดไม่เยอะไม่ไม่มากนะทุกคนบางครั้งก็อยากให้
อนุวัฒน์จัดให้
เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศได้ฟังนะ
ที่เข้ามาในช่องตามีสามอนุวัฒน์ตาใคร
ผู้ใหญ่คุยกันเนาะนะครับผมครับ
ใครตาก็นึกจะทัก มันก็ทักผิดกลัวผิดเขา เมื่อกี้ก็ เข้าใจ
พ่อตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่พ่อจะพูดอะไรพูดเลย พ่ออยากฝากช่องพ่อฝากไปเลย พ่อคุยเลย
ไม่ฝากอะไรก็
เป็นช่องเป็นช่องใหญ่เลย
ไม่ไม่ใช่ช่องใหญ่โอ้ช่องลิงกิมช่องใหญ่แต่ว่า มัน
เอฟซี
มันขึ้นอยู่กับ
นี่คุณก็ค่าล่มได้เพนจิว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันกับคารม
เกี่ยวอะไรพ่อผมรอ
ขออนุญาตนั่งนะขออนุญาตนั่งด้วยนะยายยายมาทางนี้แหละยายมาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยว
ไม่ คือ
จะนั่งแล้วไม่ได้
เนี่ยเนี่ยมีคำคมแล้วนี่มีคำคมเลยมีคำคม
ไม่
แต่แต่จะพูดอะไรพูดเลยครับ
แล้ว นั่น
จะพูดว่าอะไรลุงจิมมี่พูดเลยครับ
ตาจะพูดอะไรเลยครับ ทุกอย่างที่ตาพูดวันนี้ผมจะ
คนที่รักเรานะคนที่รักเราจะไปไหนเขาก็ตามนะ
เอ
ครับ
คนที่ไม่รักเราโหเห็นหน้าก็ไม่เอาไม่ไหว
้ย
มันเป็นอย่างนั้นนะ เออกด